สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกันอีกเช่นเคย หลังจากเมื่อกี่วันก่อนนี้ฝนตกใช่ไหมลุง ล่าสุดก็คือไปหาเขียดตั้งแต่ดึกๆ ก็คือเขียดที่ได้มาที่ร้องอึ้งอ่างอึ้งอ่าง ก็ดีนะ เพราะว่าเราจะไม่ได้ยินเสียงเขียดเสียงกบร้อง แล้วพ่อหนุ่มคนนี้เขานั่งลี้ไข่ใต้กกกะเพรา ทำหน้าที่แมวช่างสำรวจได้ดีมากเลย แต่บางครั้งฉันก็มีความกังวลใจ แต่ฉันคิดว่ามันน่าจะไม่เป็นไร เพราะแมวฉันน่ะวิ่งเร็วกว่าฉัน คือสภาพดินมันก็ยังเปียกอยู่ และแน่นอนว่ามันต้องติดเท้า และถามว่าแมวทำอย่างไร ก็คือแมวมานอนด้วย และดินที่ติดเท้าก็เต็มที่นอนเต็มผ้าห่ม แล้วคุณผู้ชมก็จะถามว่า แล้วทำไมแกไม่เช็ดเท้าให้แมวให้แกก่อนที่แมวจะมานอน ก็คือเราเช็ดแล้ว เช็ดแล้วทีนี้แมวก็ลงไปข้างล่างเหมือนเดิม ขึ้นมาตอนไหนก็ไม่รู้ แต่ทีนี้เจออีกทีก็คือนอนอยู่ด้วยกันนี่แหละ และอากาศเมื่อวานนี้ก็ค่อนข้างดีนะทุกคน ไม่ร้อนเกินไปและไม่มีฝนตก ก็คือแมวนอนสบายมาก โดยเฉพาะเจ้าเสี่ยวฟู นอนตั้งแต่ 11 โมงตื่นมาเกือบบ่าย แมวก็ยังอยู่สภาพเดิม แต่เดี๋ยวก่อน เพิ่มเติมคือหลับลึกกว่าเก่าอีก สภาพปากหูดังแมวดูเหมือนจะสกปรก แต่ความจริงแล้วมันเป็นกระแมวนะคะ เดี๋ยวถามว่าแมวไม่สกปรกเหรอ ก็สกปรกแหละ <laughs> แมวที่บ้านจะสะอาดได้ไม่เกิน 5 ชั่วโมงหรอ 5 วินาที นี่คือเลี้ยงแมวระบบเปิดไม่ต้องคาดหวังความสะอาด แต่บางครั้งก็สะอาดให้หน่อยก็ดีนะ และนี่คือจุดพักผ่อนหย่อนแมว ดูหน้าเจ้าเสี่ยวฟูก็คือ โอ้โห มันเหนื่อย มันเศร้าขนาดนั้นเลยหรือไง อันนี้ขนาดกินข้าวเพิ่งเสร็จนะเนี่ย พอโต๊ะมาอยู่ตรงนี้แล้วกลายเป็นที่พักคอฟูมากเลย เราก็ออกแนวขี้เกียจนะเราเนี่ย และตรงเนี้ยแมวก็ทำหน้าที่สอดส่องได้ดีมาก ไม่ว่าจะมองข้างบนข้างล่างข้างหน้า อากาศก็ยังมอง มองเอาอะไร ล่าสุดเจ้าเสี่ยวฟูเห็นอะไรอยู่ข้างบนไม้ คิดว่าน่าจะเป็นปลวกก็แหละ เนี่ยก็เขี่ยเอาปลวกลงมา แต่ 10 โมงแล้วถึงเวลาพักผ่อน ขอขึ้นไปนอน แต่กำลังจะเอาหัวลงหมอน เจอแมวนอนแบบนี้ ตัวไปมันเหมาะแก่การนอนหนุนมากเลยเนาะ เนาะ ก็คือน้ำหนัก 6 โล ท้องก็จะใหญ่หน่อย เป็นหมอนให้แม่ได้ดีมาก เมื่อก่อนนอนหนุนแม่ ทุกวันนี้เป็นที่พักพิงให้แม่ได้นอนหนุนแล้ว คือเขาก็ไม่ได้ขัดขืนหรือว่าถีบแม่เขาออกนะทุกคน เขาก็เต็มใจให้แม่เขานอน แม้ว่าตอนที่เขาฮู้เมื่อที่จะตื่น เขาก็ไม่ได้ถีบแม่เขานะ เขาก็เช็ดหูเช็ดตาเขา แล้วเขาก็นอนต่อ ปกติช่วงกลางวันอะไปจะนอนข้างในบ้าน แต่แปลกวันนี้นอนข้างนอก ปรากฏว่าเจ้าเสี่ยวฟูดันนอนข้างในบ้านแทน และนี่คือบรรยากาศยามเย็น หลังจากกินข้าวเสร็จก็พากันมานั่งตรงนี้อีกแล้ว ส่วนเจ้าเสี่ยวเออนั่นแม่เรานั่งเหมือนแมวไม่มีกระดูกสันหลังเลย ชอบพิงไอ้ลิ้นชักนี่เหลือเกิน สงสัยมานานมาก แต่ว่ายังไม่ได้คำตอบสักที แปลกใจมากเลยเวลาที่เห็นแมวนั่งตรงนี้แล้วก็คือเขามองอะไร เขามองอ้าม เจ้าตัวนี้ยังกระโดดเข้าไปกินในกรงอีก ล่าสุดนี่คือไปนี้ข้าวเย็นแทบจะกินเกือบสองซ้อนนะ คือมันเยอะมากเลยนะ ไม่น่าละอ้วนเอา อ้วนเอา ไม่ใช่เกือบจะ 7 โลแล้วเหรอเนี่ย ส่วนเออขยับร่างกายหลังกินข้าวสักหน่อย เพราะว่าส่วนมากเออนั้นไม่ค่อยชอบลงบ้านนะ ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือตอนเย็น และคลิปในตอนเช้านะเราแทบจะไม่เห็นเออเลย เพราะว่าเขาไม่ลงอะ เรียกยังไงก็ไม่ลง เลียตัวไปตาก็เหลือกคักคักขนาดเลย เอาไปกำลังกินน้ำแล้วแมวหันมองเหมือนมีใคร อ๋อ มีไก่ขึ้นบ้านมา จะไปก็จอบอยู่ ก็แต่ไม่สนนะ กินน้ำต่อก่อน อุ้ย ยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำให้แมวเลย หมดจะครึ่งหนึ่งแล้ว ก็คือลืมเนาะ เพราะว่าง่วงนอนมากเลย คือเป็นคนที่นอนดึกนะ แต่ก็ตื่นเช้า ตื่นมาตี 3 ครึ่ง นอนเกือบเที่ยงคืน ตื่นตี 3 กิจวัตรก็จะเป็นแบบนี้ทุกวัน เพราะฉะนั้นเวลาเรากลับบ้านมาทุกคนว่า เฮ้ย นอนนอนนอน ก็คือแกไม่มีอะไรทำหรือไง ก็คือเราทำงานในตอนเช้า และทางนี้ก็ยังกัดเมามันไม่เลิก มาต่อกันพรุ่งนี้ดีกว่า ว่าจะมีแครอทหรือเปล่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบาย